การใส่ blade นะครับ อันแรกก็คือว่าเราดูก่อนว่าสัน blade อยู่ตรงไหนนะครับ เวลาเราถอดเนี่ยนี่จะเห็นว่าสัน blade อยู่ด้านนี้นะครับ สัน blade อยู่ด้านไหนเนี่ย เวลาเราจับเนี่ยเราก็ใช้ holder จับที่สันนะครับ จับอย่างนี้ปึ๊บ อันใหญ่อันเล็กก็จับเหมือนกันนะครับ จับที่สัน blade ข้างหลังตรงนี้นะครับ อย่าไปจับด้านที่เป็นแหลมนะครับ จับที่ด้านสันนะครับ ต่อมาเราก็จะดูตัวด้ามจับนะครับ ตัวด้ามจับเนี่ยจะมีด้านที่เรียบกับด้านที่เป็นบ้างนะครับ ด้านที่เรียบคือด้านนี้ ด้านที่เป็นบ้างก็คือด้านนี้นะครับ เราก็จะเอาด้านที่เป็นบ้างเนี่ยหงายขึ้น แล้วก็เอา blade เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ